มากนะ คนดูผม จะแบบมีรสนิยมในการฟังเพลงกันดิ ช่วงนี้ เราแบบเรา in love อะ เรา in love เราไม่อกหัก ทุกเพลง เพราะเราอินนะ
ใจคือตอน ที่เธอมองมา ในดวงตาฉันใจ